สปอยและรีวิว ลิขิตรักทะลุมิติ ตอนที่ หนึ่งถึงหก อยากให้ทุกคนได้ตามลุ้นดูความสนุกและความเข้มข้นของเนื้อเรื่องซีรีส์จีนสุดปัง แอดเลยตั้งใจทำคลิปนี้ออกมานะคะ และจะทยอยลงตอนอื่นๆ ไม่รอช้า เราไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นักแสดงสาวอูจีหลง ดำเนินคดีหย่าร้างกับสามีไฮโซ เจียงเซิ่งห่าว ทนายความของอูจีหลง เป็นที่รู้จักกันในนาม เทพเจ้าไร้พ่าย เหอเจิงวี่ การเจรจาคดีความในศาล หลังผ่านมานานเกือบสัปดาห์ วันนี้ อันที่จริงจะสิ้นสุดคดี และตัดสินพิพากษา แต่แล้วอูจีหลง ดันปฏิเสธและบอกว่าเธอสร้างหลักฐานเท็จ ทั้งที่จริง มันเป็นคดีที่รับประกันได้ว่า ฝ่ายนักแสดงสาวจะชนะแน่นอน แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เหอเจิงวี่จึงถูกสงสัยว่าปลอมแปลงหลักฐาน ตั้งแต่นั้นมา ชีวิตดาวรุ่งของทนายความมือหนึ่ง จึงร่วงลงมาอย่างน่าอนาถ เขาสูญเสียทั้งชื่อเสียง รายได้ อาชีพ ตำแหน่ง และทุกอย่างที่เคยมีในช่วงข้ามคืน ระหว่างทางกลับบ้าน หลังติดต่อกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์คนใหม่ เพื่อหาบ้านขนาดพอดี อยู่ประทังชีวิต เจิ้งวี่ ดันบังเอิญพบอุบัติเหตุ เขาเก็บนกกระดาษได้หนึ่งตัวจากที่เกิดเหตุ และนำมันมาวางไว้ในบ้านพักหลังใหม่ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เจิ้งวี่ก็พบเรื่องประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว อยู่ๆ ก็มีของใช้ของกินของคนอื่นโผล่มาอยู่ในบ้าน แถมยังหมดอายุแล้วด้วย ทีแรก เจิ้งวี่นึกว่ามีผีสางนางร้ายมาอาศัยอยู่ และพยายามหลอกหลอนเขา ในช่วงที่เขากลัวสุดขีด ห้วงมิติก็จบลง เจิ้งวี่สงสัยและอยากรู้อยากเห็นมาก ว่าที่จริงเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าจะพิสูจน์อย่างยากลำบาก แต่ก็ไม่อาจสามารถที่จะพิสูจน์ได้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งผีร้ายที่เจิ้งวี่พูดก็คือเฉิงเจียหลัน นักข่าวสาวไฟแรงจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงกลางวันของปี สองพันยี่สิบสอง เจิงวี่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดหลายวันมานี้ ให้เพื่อนผู้ช่วยคนสนิทตาจุนฟัง เจิงวี่ยังบอกอีกว่าในบ้านมีผู้หญิงประหลาดอยู่ในช่วงกลางคืน เมื่อถามนายหน้าเจ้าของบ้านพัก กลับไม่ได้คำตอบอะไรที่เป็นประโยชน์ ทั้งกับตัวเองและหญิงประหลาดในบ้าน ในขณะที่เหอเจิงวีนึกว่าเธอเป็นผีสางนางไม้ เฉิงเจียหลันเองก็นึกว่าเขาเป็นชายโรคจิตวิปริต การพบเจอกันของคนแปลกหน้า ทวีคูณความรุนแรง จากที่ใช้ไฟฟ้าจี้ก็ดันเปลี่ยนมาเป็นใช้กระทะฟาดหัว เจิงวีทนไม่ได้ ก็เลยลากหญิงสาวออกจากห้อง แล้วลงไปถามคุณตา ที่อาศัยอยู่ชั้นล่างของห้องพัก เพื่อจะได้คำตอบที่แน่ชัดที่สุด แต่ละคำตอบที่เฉิงเจียหลันรอคอย ก็ทำให้เธอตะลึงค้าง เรื่องราวประหลาดยังคงเกิดขึ้นทุกๆวัน ไม่มีทีท่าจะหยุดหย่อน เหอเจิ้งวีเริ่มสงสัยถึงทฤษฎีห้วงมิติ เขาเลยรีบไปค้นหาหนังสือ และอ่านข่าวสารห้วงเวลา จนกระทั่งได้ข้อสรุป แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนนะคะ แต่ข้อสรุปของเหอเจิ้งวีนางเอกก็ไม่ยอมเชื่อค่ะ อืม แอดเปลี่ยนไปเรียกเหอเจิ้งวีเป็นพระเอกดีกว่า แล้วก็เรียกเฉิงเจียหลันเป็นนางเอกนะคะ เพื่อจะพิสูจน์ทฤษฎีของเขา พระเอกก็เลยพานางเอกออกจากห้อง ทางประตูและให้นางเอกมองดูโลก ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยตาของตัวเอง รวมถึงเป็นการยืนยันว่าการมีอยู่ของห้วงมิติ และทฤษฎีที่กล่าวอ้างเป็นเรื่องจริงค่ะ ป้องกันนางเอกมองว่าพระเอกบ้านะคะ พระเอกเลยพิสูจน์ให้เห็น และก็ตั้งแต่วันนั้นมานางเอกก็เริ่มเชื่อใจและทำใจยอมรับความจริงค่ะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีในตอนกลางคืน ทั้งคู่จะต้องมาเจอกัน และอยู่ร่วมกัน เมื่อสิ้นสุดเวลาในห้วงมิติ ปี สองพันยี่สิบสอง พระเอกติดต่อกับจีหลง เพื่อนคนสนิทไม่ได้นานหลายวัน เขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อมาจีหลงติดต่อกับพระเอก เหมือนว่าเธอจะดูทุกข์ใจมาก วันรุ่งขึ้น พระเอกเลยให้เพื่อนสนิท น้องตาจิน สืบดูว่าอู่อันเหวิน พี่ชายแท้ๆของจีหลงเดินทางไปไหนบ้าง จนสุดท้ายก็พบว่าสถานที่สำคัญสุดท้ายที่อู่อันเหวินเดินทางไป คือสถานพักฟื้น เพื่อป้องกันเหตุร้าย พระเอกจึงตัดสินใจจะบอกเรื่องนี้กับนางเอก ในเมื่อนางเอกเป็นเพื่อนสนิทของเจียงเซิ่งห่าว เธอต้องย่อมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนอย่างแน่นอน คืนนั้น พระเอกเตรียมอาหารรสเลิศหลายอย่าง เพื่อเอาใจนางเอก ไม่ใช่แค่คืนเดียวเท่านั้นนะคะ พระเอกยังเอาใจเธอนาน สี่ห้า วัน รวมถึงทำหลัวซือฟ่าน อาหารที่นางเอกชื่นชอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะ พอบรรลุแล้วนะคะ พระเอกก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับเพื่อนของทั้งสองคน เป็นนัยว่าถ้าแต่งงานกันจะเกิดเรื่องที่ต้องเสียใจภายหลังแน่นอน นางเอกก็ไม่เชื่อเรื่องที่พระเอกเล่านะคะ แม้ว่าจะเห็นข่าวจากโทรศัพท์พระเอก และรู้ว่าพระเอกเป็นทนายความฝั่งจีหลง แต่ว่าให้ตายยังไงเธอก็ไม่มีทางเชื่อว่าเพื่อนของตัวเองจะเป็นคนผิด ทั้งที่ทั้งคู่ตอนนี้ดูรักกันปานจะกลืนกิน ไฉนเลยเวลาแค่สี่เดือน กลับทำให้ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนไปถึงเพียงนั้น ภาพตัดกลับมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังห้วงมิติสิ้นสุดลง นางเอกเดินทางไปสำนักงานกฎหมายเฟิงวี เพื่อติดตามเรื่องข่าว เธอได้พบกับพระเอกเข้าพอดี ก็เลยมีปากเสียงกับพระเอกคนเก่าเมื่อสี่เดือนก่อน พระเอกคนเก่านะก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็เลยพาลโกรธนางเอกไปด้วยค่ะ เรื่องนี้กระทบถึงพระเอกคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ความทรงจำถูกบิดเบือนไปอีกครั้ง จากที่ทั้งคู่เจอกันโดยไม่รู้จัก กลับกลายเป็นเจอกันแล้วมีปากเสียงจนได้ ต่อมา นางเอกได้นำเสนอข่าวจำนวนมากจาก อี นิว เธอได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้าบรรณาธิการข่าว เพื่อแสดงความยินดีกับนางเอก รุ่นพี่มู่ซือหมิง จึงชวนนางเอกไปกินข้าวเย็น นางเอกถามถึงความสัมพันธ์ของรุ่นพี่ กับพระเอกคนเก่าด้วยใจความว่า เมื่อก่อนทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนรักกัน ต่อมาเพราะความคิดที่แตกต่าง จึงแยกทางกัน จากเพื่อนสนิทกลายเป็นคนแปลกหน้า หลังกินข้าวเสร็จ รุ่นพี่นะคะก็ถูกมนต์ของแอลกอฮอล์เล่นงานเข้าค่ะ นางเอกเลยพารุ่นพี่กลับมาพักในบ้านของตัวเองก่อน แต่ดันลืมไปว่าห้วงมิติเวลาจะดำเนินมาถึงในอีกไม่ช้า นางเอกรีบผลักรุ่นพี่ออกจากบ้าน แต่มันก็ไม่สำเร็จ เมื่อเวลามาถึง พระเอกก็โผล่ออกมา เขายืนดื่มน้ำอยู่ตรงตู้เย็น นางเอกกลัวความลับแตก เพราะตอนนี้เธอค่อนข้างชื่นชมรุ่นพี่มู่มาก ก็เลยจัดการกับพระเอกค่ะ งานนี้ทำให้พระเอกอารมณ์เสีย และก่อความวุ่นวายตลอดเวลา สี่สิบหก นาที นางเอกพยายามทุกวิถีทางค่ะ เกือบจะโป๊ะแตก แต่สุดท้ายก็รอดจนถึงวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ห้วงมิติจะแตกสลายลง ซึ่งเพื่อป้องกันพระเอกก่อเรื่องในวันนั้นนะคะ นางเอกก็ยอมตกลงที่จะทำตามแผนของพระเอก เธอจะช่วยไม่ให้สองคนนั้นแต่งงานกัน เมื่อมิติทับซ้อนกลับมาอีกครั้งในเวลาเดิม ความเข้าใจผิดก็ค่อยถูกคลี่คลาย จากการเจอกันหลายครั้งหลายคราค่ะ เรียกได้ว่าทุกๆคืนในเวลาเกือบครึ่งเดือนนี่ทั้งคู่นี่เจอกันตลอด คือค่อยๆเปิดใจคุยกัน ตอนนี้นะคะ ทั้งสองคนก็ไปเดินถนนเพื่อทานอาหารดึกในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พระเอกให้นางเอกมองดูชีวิตของสองพี่น้องสกุลหลี่ ที่ในตอนนั้นเกิดคดีความและเรื่องราวมากมายค่ะ ตอนนี้คือมีความสุขดี มีชีวิตราบรื่นสงบสุขแล้ว พอเรื่องนี้นะคะสุดท้ายเมื่อพระเอกทำให้เรื่องจบด้วยดีค่ะ นางเอกที่โกรธพระเอกจากนิสัยอันเย่อหยิ่งนะคะ ก็เลยยอมลดทิฐิลง และรู้สึกดีกับตัวพระเอกมากขึ้นค่ะ รีวิว รีวิว หกตอนนี้นะคะ จะตลกนิดนึงค่ะ อืม ไม่นิดนึงแล้วมั้ง เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาค่ะ ความ comedy ติดตลก ความซึ้งของพระเอกนางเอก แอนนี่ยิ้มแก้มปริเลยมันน่ารักมาก ที่เราว่าจะตามดูเพราะนักแสดงสะดุดตาใช่ไหมล่ะ โดนตกจนหมดใจเลยค่ะ เทใจให้พระเอกนางเอกแบบหมดหน้าตัก ทุกคนพระเอกคือหล่อมีเสน่ห์มาก ความฟินนี่ยืนหนึ่งเลย เรื่องความกลัวผีก็ให้ร้อยคะแนนค่ะ หน้าพระเอกตอนเจอนางเอกสุดสวย สวยระดับนางฟ้านะ พระเอกยังบอกว่าผี เช่นกันค่ะ หล่อระดับเซียนแบบพระเอกนางเอกก็ยังมองว่าโรคจิตนะ หกตอนแรกเป็นตอนเรียกน้ำย่อยนะคะ รับรองความ comedy ตลกฮาสนุกไม่เครียด ไม่หน่วง ไม่ดราม่า แต่ปมปริศนาในเรื่องก็เปิดเผยให้ทุกคนดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ เพราะว่าปีที่พระเอกอยู่เนี่ย อูจีหลงหย่ากับเจียงเซิ่งห่าว ซึ่งในตอนที่นางเอกอยู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเพิ่งจะเปิดตัวคบกันและจะประกาศแต่งงานกันในอีกไม่ช้าค่ะ ปมนี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และจะเปิดเผยเรื่อยๆค่ะ พระเอกนางเอกที่ผิดใจกันนะคะ ในช่วงแรกๆ หกตอนนี้ก็จบลงด้วยดีเช่นเดียวกัน เซิ่งห่าวกับจีหลงใน เซิ่งห่าวกับจีหลงในสี่เดือนก่อนคือดีมาก ทั้งคู่เหมาะสมกันโคตรๆอ่ะ คนหนึ่งเป็นดาราสาวดาวรุ่งของวงการ อีกคนเนี่ยเป็นนักธุรกิจประธานบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ความหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ายังต้องชิดซ้าย น้ำตาลทรายแดงยังต้องชิดขวานะ เซิ่งห่าวคือปังมาก คลั่งรักแฟนแบบเปิดเผยไม่ยอมให้ใครเกินหน้าเลยนะ เป็นหกตอนแรกที่อิน ฟินกับความน่ารักขำขันของนักแสดงทุกคนค่ะ เต็มอิ่มมากๆ ใครยังไม่ดูก็รีบเปิดโทรศัพท์ เข้าแอปแล้วไปตามเก็บกันนะคะ อย่าช้านะ เรื่องนี้ต้องดูให้ได้ ห้ามพลาดกันเลยค่ะ